ทำไม HR ยุคใหม่ต้องใช้ HumanSoft ข้อ หนึ่ง มีฟังก์ชันครอบคลุมทุกการทำงานของ HR ตั้งแต่การคำนวณเงินเดือน จัดการเอกสาร ภาษี ประกันสังคม การสรรหาบุคลากร และอื่นๆ อีกเพียบ ข้อ สอง โปรแกรมถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย ไม่ซับซ้อน สะดวก และรวดเร็ว HR สามารถเข้าใช้งานผ่านเบราว์เซอร์ โดยไม่ต้องติดตั้งโปรแกรม ใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลา ข้อ สาม รองรับการลงเวลาที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นลงเวลาด้วยการสแกนใบหน้า คิว อาร์ Code Wi-Fi Beacon สแกนลูกทีม ข้อ สี่ ฟังก์ชันด้าน HRD ครบครัน โดยมีฟังก์ชันสำหรับการประเมิน เช่น เค พี ไอ การประเมินพนักงานทดลองงาน และการฝึกอบรมออนไลน์ ข้อ ห้า ข้อมูลมีความปลอดภัย ด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยระดับสากล ภายใต้กฎหมาย พี ดี พี เอ มั่นใจได้เลย ข้อมูลไม่เสี่ยงรั่วไหลแน่นอน และข้อสุดท้าย ข้อ หก มีบริการหลังการขายดีเยี่ยม HumanSoft ให้ความสำคัญกับบริการหลังการขาย โดยมีทีม Customer Service ที่คอยให้คำแนะนำและให้คำปรึกษาตลอดทุกวันไม่มีวันหยุด เพื่อให้ลูกค้าสามารถใช้งานได้อย่างราบรื่นค่ะ และนี่คือเหตุผลที่ว่า